สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มแล้วก็แม่อีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปช็อปแล้วก็เลือกดูเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องสำอางกัน
ไปเลยค่ะ
ก็คือปีหนึ่งจะมีอารมณ์แบบนี้สักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้ที่เราจะมาเลือกซื้อของกันเนี่ยก็จะเป็นที่นี่นะคะทุกคน นี่ Nobaddays นี่นะคะก็อยู่ที่สยามนะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มก็จะทิ้งเป็นเหมือนแบบว่าที่ตั้งร้านไว้ให้แล้วกันตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องสำอางกันแต่ว่าเครื่องสำอางเนี่ยก็จะเป็นร้านข้างๆตรงนี้นะคะ นี่ก่อนเราไปดูเครื่องสำอางเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันก่อนค่ะว่าเราจะได้ไปทั้งหมดกี่ตัวแบบไหนกันบ้าง
ไปเลยค่ะ
อ่ะลุยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคนฟิล์มก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะของร้าน Nobaddays เนาะก็ตรงนี้จะมีเป็นเหมือนทางเชื่อมนะคะทะลุกับร้านเครื่องสำอางด้วยอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้าภายในร้านกันว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะก็ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะคะมีกางเกงกระโปรงหรือว่าจะเป็นกระเป๋าแล้วก็รองเท้านะคะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ของเยอะมากแล้วก็มีเสื้อผ้าหลายสไตล์กระเป๋าหลายแบบรองเท้าหลายรุ่นนะคะมีทั้งแบบผ้าใบรองเท้าแตะรองเท้าแบบเหมือนคัชชูอะแม่ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเปิดส้นไม่มีส้นอะไรเงี้ยคือมีหลายอย่างมากแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากๆด้วยนี่มีเครื่องประดับด้วยแม่จับใหญ่เลยนะคะ นี่ก็คือแบบชั้นสองคือของเยอะมากเสื้อผ้าหลายราวสุดๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแบบไหนกันแล้วฟิล์มกับแม่เนี่ยจะได้แบบไหนกลับไปบ้างไปลุย แล้วก็จะมีเป็นผ้าโถนไข่มุกอย่างนี้นะคะ
เฮ้ย สวย
น่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักแล้วก็มีกระเป๋าแม่กระเป๋าถือไปมอ สรุปแม่ถามนี่ไปเรียนหรือไปทำอะไรเนี่ยพกไปแค่นี้
<chuckles> เฮ้ยใบนี้น่ารักอะ
แบบ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็มีหลายสีหลายแบบด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นนี่หูรูด
ค่ะ
ใส่เครื่องสำอางแม่
อืม น่ารักดี
กระเป๋าตังค์ก็มีแล้วก็รองเท้านะคะ นี่ที่ฟิล์มบอกที่บอกว่าเป็นผ้าใบก็จะเป็นแบบนี้ที่เขาฮิตๆกันแบบว่าเกาหลีหน่อย
อา สวยค่ะ
ใช่ป่ะหรือว่าใครตัวเล็กนะคะอยากเสริมส้นก็มี
นี่ตัวเตี้ยใช่ไหม?
มีหลายแบบ
<chuckles>
ใช่อุ้ยไซส์น่ารักไซส์น่ารักอย่าเรียกเตี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ใส่อยู่บ้านเก๋ๆใส่ไปมอก็ได้อาจารย์บอกว่าแฟชั่นได้หมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
มีกระเป๋าอีก
อ่าทุกคนอุ้ยแบบนี้น่ารักกันน้ำแถวมอปีฝนตกบ่อย นี่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ด้วย กระเป๋าเป้สีสันจัดจ้านมากแม่ดูสิ
อืม
น่ารักมากไปเรามาดูกันต่อนี่จี๊ดจี๊ดวัยรุ่นชอบ
โอ้โห
<laughs> นี่แบบนี้แบบไม่โป๊ก็มีนะทุกคนแบบว่าแบบน้อยชิ้นอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีหลายแบบไง
มีชุดนอนด้วย
อ่ะชุดนอนก็มีคือจะเป็นเหมือนแบบว่าสายฝอสายหวานสายแบบ street มีหมดชุดนอนน่ารักอะแม่ดูสิ
อืม ใช่
นะคะอันนี้คือให้ดูคร่าวๆก่อนงั้นเดี๋ยวฟิล์มกับแม่ขอตัวไปเลือกแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเอามาโชว์คร่าวๆให้ดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้ไปประมาณไหนนี่นะคะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้านี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าสกรีนฟอนต์เนาะน่ารักมากแล้วก็เป็นชุดเฮ้เจอฟิล์มอีกแล้วแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกันแล้วก็เป็นเสื้อผ้าด้วยก็คือเขาก็จะมีแบรนด์บอกนะคะว่านี่คือแบรนด์อะไรอะไรแบบนี้แล้วก็ในส่วนของรองเท้านี่ไงอารมณ์แบบเปิดส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นขนๆก็มีแล้วก็กระเป๋าฟิล์มเราชอบกระเป๋าร้านนี้จังมีหลายแบบนะคะดูสิเอาไว้ใช้ที่มอกระเป๋าเป้อะไรแบบนี้ก็มีเนาะแล้วก็กระเป๋าตัง wallet นี่มีหลายเฉดสีมากๆแล้วก็แบบใส่การ์ดก็ได้หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับนะคะสวยอะนี่อันนี้จะเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนอารมณ์เหมือนที่แปะตรงหน้าอกเขาเรียกว่าอะไรซิลิโคนใช่ไหมเออแล้วก็ฝั่งนี้แว่นนี่นะคะนี่ทุกคนฟิล์มภูมิใจนำเสนอฝั่งนี้มากๆนะคะนี่แขนยาวกิ๊บเก๋มากถ้าฟิล์มใส่มันจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมาะกับการใส่ไปมอนะคะที่มอแบบว่าแอร์เย็นมากแอร์เย็นกว่าห้องปกครองอีกนะคะนี่พาสเทลหวานๆหนาๆนุ่มๆแบบนี้น่ารักมากแล้วก็แบบจะเป็นนีออนก็มีนี่นี่นี่นีออนนะคะดูสีดีสดมากราคาเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบอันนี้เว้าหลังค่ะอ่ะอันนี้ด้านหน้า <laughs> ตกใจเมื่อกี้ฟิล์มตกใจทำไมเปิดมามันโล่งคือแบบเสื้อผ้าเขาเยอะนะคะมีหลายแบบแหละนี่ Alone แต่วันนี้ฟิล์มไม่ alone ค่ะวันนี้ฟิล์มมากับแม่นะคะ with mom นี่หลายแบบหลายลายเนาะไปเดินดูยังไม่ทั่วร้านเลยอ่ะอันนี้คือให้ให้ดูแค่ไม่กี่ราวเองนะนี่ น่ารักน่ารัก โคเรียนิดๆ นี่นะคะทุกคนฟิล์มกับแม่ก็เลือกมาสักพักแล้ว อันนี้คือแบบว่าแค่น้ำจิ้มนะ ฟิล์มฝากไปกับเคาน์เตอร์อีกตั้งเยอะเนาะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าจะได้อะไรกลับไปเพิ่มอีก จะมีทั้งกระเป๋า แล้วก็เสื้อ แล้วก็จะมีรองเท้าด้วยนะคะ แต่ว่ากางเกงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นอย่างอื่นแทน งั้นเดี๋ยวเรามารอดู นี่นะคะ ฟิล์มก็เลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาคิดเงิน แล้วก็ระหว่างที่พี่เขาคิดเงินอ่ะ เดี๋ยวเรามาฝั่งเครื่องสำอางนะคะ ที่มันเชื่อมกันเนาะ ก็จะเป็น Castle C นะคะ นี่ ก็คือมีทั้ง lipstick เครื่องสำอางต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสกินแคร์โฟมล้างหน้าอะไรแบบเนี้ย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เพลงอาจจะดังนิดนึง แล้วก็เพลงดีด้วยแหละ เป็นเพลงเกาหลีนะคะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ของเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ดูแบบว่าเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะทุกคน นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันคร่าวๆก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่าฟิล์มเนี่ยจะได้ lipstick หรือว่าเครื่องสำอางแบบไหนกลับไปอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าก็ได้ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องสำอางกันต่อ เมื่อกี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราลงมาชั้นหนึ่งกันโอ้แสงก็อาจจะเข้าหน้านิดนึงเพราะอันนี้จะเป็นตัวโลโก้ของร้านนะคะ นี่ เรามาดูชั้นหนึ่งกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้าง ของเยอะมากนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาช็อปกัน ดูดิ ลิปเครื่องสำอางที่ทำผมอะไรแบบนี้นะคะ เยอะมากๆเราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมอย่างที่ฟิล์มบอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันมาดูฝั่งเครื่องสำอางหน่อยแม่โอ้เขาบอกว่าแป้งซีดีมาก
อ่ะลองเลยค่ะ
ลองลองลองแล้วก็มี lipstick นะคะดูสิสีสันสดใสมีราคาบอกชัดเจนนะจ๊ะดีมากแม่ นี่ผักออน แม่ชอบสีแบบยังไงนะ อย่างนี้วะ
ส้มๆ
ส้มๆนี้หลังกล้องมาแล้วส้มๆอันนี้ก็เป็นตัวบัตรออนอ่ะเรามาดูฝั่งนี้อุ้ยแม่
<laughs>
palette นี่ไงติดรถไว้เวลาไปมอ จะได้แบบว่าแยกเป็นชุดๆฟิล์มได้ palette นี่มีหลายแบบนะ
อืม
นะ น่ารักปะ
น่ารักดี
คือเน้นแพ็กเกจนะคะแล้วค่อยดูสี
<laughs>
เฮ้ย
อ๋อมีหลายสี
ใช่แพ็กเกจน่ารัก
อืม
อู้หยิบมาได้สีนี้เลย แดงมากก็แพ็กเกจน่ารักอยู่นะคะทุกคน เห็นปะเออแบบเป็นงี้เรียบเรียบแต่ดูดี Baby in Love บัตออน
อืม
สีแบบวิบวับมาก นี่นะคะฟิล์มก็เลือกของข้างล่างเสร็จแล้ว จากชั้นหนึ่งได้ไปเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาสำรวจด้านบนอีกรอบ ว่าแม่จะเอาอะไรอีกไหม แต่ว่าพวกสกินแคร์หรือว่าลิปอะไรแบบเนี้ย มันดูแบบน่าใช้อ่ะ คือฟิล์มมองค้างแล้วก็พูดเลยนะทุกคนคือแบบมันดูน่าใช้มากเลยอ่ะ โห แต่ว่าพวกสกินแคร์คือแบบ ว้าวเยอะอยู่ แม่จะเอาอะไรอีกไหม แต่ฟิล์มอะก็คือได้ไปประมาณนี้
มากมาก
ที่มาร์กน่ะเอาเขาอยากได้ที่มาร์กน่ะโอ้ตะกร้าเล็กแปลงจริง แล้วก็ร้านนี้คือใหญ่มากมีสองชั้น อืม พวกแบบว่ายาแต้มสิวสกินแคร์ครีมอะไรแบบนี้คือมีหมดเลยนะอ่ะงั้นก็คงไม่น่าจะแบบว่าได้ซื้ออะไรแหละงั้นเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันแล้วก็ไปเอาเสื้อผ้ากันนะคะ นี่นะคะทุกคนฟิล์มกับแม่ก็เลือกซื้อของเสร็จแล้วนะคะสำหรับในส่วนเครื่องสำอางอ่ะไม่ได้มีแค่ถุงเดียวค่ะมีสองถุงนะคะ <laughs> แม่ต้องช่วยยกด้วย นี่ได้กลับไปคนละถุงนะคะ แน่นๆแล้วก็ถุงไม่ได้เบาค่ะหนักมากได้ไปเยอะมากเลยว่าสองร้านนี้สุดยอดมากนะคะทั้ง Castle C ที่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็ Nobaddays นะคะฝั่งเสื้อผ้า สุดยอดมากสุดปัง ปังปุริเย่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามารับเสื้อผ้ากัน ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็คิดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ถุงเดียวค่ะทุกคนสามถุง นี่นะคะ อยู่กับฟิล์มสองถุงกับแม่อีกหนึ่งถุงนะคะ บอกเลยว่าเน้นๆค่ะ